สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีด้วยนะครับวันนี้เจอกันในคลิป พระเครื่องอีกแล้วนะครับ แต่เป็นคลิปพระปลอมนะครับย้ำนะครับว่าคลิปพระปลอมนะครับไม่มีของแท้มานำเสนอแต่ไปซื้อของเก๊มาให้เพื่อนๆดูเป็นวัคซีนป้องกันตัวเอง นะครับผมเชื่อว่าในปี63นี้นะครับไม่มีใครไม่รู้จัก นะครับเกจิท่านนี้ก็คือหลวงพ่อรวยปสาติโกนะครับส่วนวันนี้จะยกตัวอย่าง รุ่นเลื่อนสมณจักรรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ขออภัยนะครับ2เหรียญมาให้ดูกัน นะครับ ลงทุนซื้อของเก๊มาให้ดูนะครับสำหรับพี่ๆที่ยังตัดสินใจจะซื้อหรือไม่ซื้อรุ่นนี้นะครับถ้าผ่านมาทางนี้แวะเข้ามาดู นะครับถ้าเจอเหรียญแบบนี้สภาพแบบนี้กล่องแบบนี้ นะครับวางแล้ววิ่งนะครับจะมาพร้อมกล่องนะครับเนี่ยแบบนี้เลย นะครับวางแล้ววิ่งคลิปนี้จะใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับ เพื่อจะส่องให้เพื่อนๆได้ดูได้จำให้ได้นะครับว่า เหรียญแบบนี้มันมีอยู่จริงในปี 2563 นะครับเกจิยิ่งดังนะครับยิ่งเก๊มันก็ยิ่งเยอะของเก๊ก็ยิ่งมากตาม นะครับให้เพื่อนๆดูโดยรวมก่อนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูสภาพไก่นะครับเหมือนกับตัวการ์ตูนนะครับ พื้นเหรียญไม่มีความตึงนะครับไม่มีความเรียบตึงเลยนะครับเหรียญจะออกไปในทางบวมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ด วัดเองหรือจะเป็นโค้ดตัวเลขนะครับ ไม่มีความสวย อยู่เลย นะครับ ตรงลายกระหนกก็ไม่มีความสวยสดงดงามนะครับซูมกันชัดๆให้เพื่อนๆได้เห็นเห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่ากล้องเบลอร์นะครับแต่มันไม่มีความคมชัด นะครับ เรามาดูกัน ดูตั้งแต่หูเหรียญนะครับหูเหรียญ นะครับอยากส่องให้เพื่อนๆดูกันนะครับวันนี้เราเจอกันในของเก๊นะครับเก๊2563เก๊แท้เก๊ทันนะครับเก๊ 100% นะครับการลงยาไม่มีความละเอียดนะครับไม่มีความละเอียดดูไก่ครับ ไม่รู้ไก่หรือตัวการ์ตูนนะครับนี่ ถ้าเจอไก่ลักษณะแบบนี้จบนะครับจบเห็นไหมครับการลงยา นะครับไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับลงยาเลอะพูดง่ายๆนะครับ ฟองอากาศก็เยอะแยะนะครับตรงที่ลงยานะครับ ขาดความเป็นมืออาชีพในการก๊อปปี้เหรียญนะครับ ยันนะครับก็ตื้นนะครับตัวหนังสือก็ไม่คมชัดนะครับ ดูจอจานเห็นไหมครับ ตัวโค้ดก็ไม่ลึกนะครับตื้นๆนะครับด้านหลังจะเหรียญจะออกบวมๆนะครับ ดูลายกระหนกเห็นไหมครับตื้นมากๆเลยนะครับไม่มีความลึกเลยนะครับไม่มีมิติของความลึกเลยนะครับดูนะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับเจอแบบนี้วางแล้ววิ่งนะครับเพื่อนๆวางแล้ววิ่งเลยไม่มีจุดประสงค์และเจตนาเป็นอย่างอื่น นะครับไม่มีจุดประสงค์และเจตนาเป็นอย่างอื่นนะครับ เพื่อป้องกันภัยเงินในกระเป๋าเพื่อนๆเองนะครับ ฟังให้ดีนะเพื่อป้องกันเงินในกระเป๋าเพื่อนๆเองไม่ใช่เงินในกระเป๋าผมนะครับส่วนผมเนี่ยผมยินดีนะครับยินดีที่จะซื้อ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับ อันนี้2โค้ดนะครับ2โค้ด แบบนี้เก๊ทันทีนะครับแบบนี้เก๊ทันทีเลย นะครับ การลงยานะครับเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับถ้าเลอะแบบนี้มีฟองอากาศเยอะแยะข้างในแบบนี้จบนะครับจบเลยเหรียญรุ่นนี้ก็แตะราคาไปสูงริบลิ่วแล้วนะครับ สูงมากๆแล้วนะครับ เห็นไหมครับสอเสือเนี่ย ไม่มีความเป็นสอเสืออยู่เลยนะครับทอทหารก็ไม่รู้อะไรนะครับ เห็นไหมครับคำว่ามงคลเห็นไหมครับ ตัวหนังสือเนี่ยโอ้โห ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านแอนไม่ผ่านเลยนะครับ แต่บางท่านนะครับบางรายในกลุ่มก็ยังโดนกัน นะครับเลยจะทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดู นะครับเห็นไหมครับดูทุกมิตินะครับคลิปอาจจะยาวหน่อย กราบขออภัย เพื่อนๆด้วยนะครับเสียเวลาแป๊บหนึ่ง เป็นวัคซีนป้องกันเงินนะครับใครคิดว่าดีใครคิดว่าชอบก็ช่วยแชร์นะครับ ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ก็ได้หรือฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน นะครับ เนี่ยลักษณะเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ทั้งสองเหรียญ นะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับเพื่อนๆวิ่งเลยนะครับวิ่งวิ่ง เห็นไหมครับการลงยาเนี่ยมันไม่สวยเลยนะครับ แต่ถ้าดูเผินๆนะครับถ้ามีการจัดแต่งคลิปดีๆ หรือจัดแต่งรูปดีๆเหรียญนี้อาจจะเป็นเหรียญแท้ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีแวะเข้ามาดูก่อน นะครับแวะเข้ามาดูช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันชัดๆนะครับความแตกต่างมิติทุกมิตินะครับเดี๋ยวจะส่องให้ดูกันอีกรอบ นะครับไม่มีเจตนาและวัตถุประสงค์เป็นอย่างอื่นนะครับ ป้องกันเงินในกระเป๋าเพื่อนๆเอง นะครับผม มาเรามาดูกันอีกรอบ นะครับความคมชัดไม่มีเลย นะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว นะครับ เราเจอกันอีกหลายคลิปนะครับคลิปพระเก๊เนี่ยเจอกันอีกหลายคลิปมากๆนะครับเพราะว่าไปกว้านซื้อมาเยอะอยาก จะช่วยเพื่อนๆนะครับช่วยได้คนเดียวก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับช่วยได้คนเดียวก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับสำหรับผมนะ เห็นไหมครับไม่มีความคมชัด นะครับ ในปี 2563 นะครับเทคโนโลยีมันกว้างไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นการปั๊มเหรียญหรือการลงยาก็ดี นะครับมันต้องสวยและคมกว่านี้เยอะ นะครับฝากเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับแชร์ได้แชร์นะครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้เหรียญชุดนี้ผลิตออกมาไม่มีวันหมดนะครับสั่งได้เลขตองเลขไม่ตองเลขสวยเลขไม่สวย นะครับเพราะฉะนั้นแชร์ไปครับแชร์ไป นะครับเห็นไหมครับดูหน้าหลวงพ่อรวยนะครับไม่มีความเป็นหลวงพ่อรวยอยู่เลยนะครับถ้าใครรู้จักท่านนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับคลิปประมาณ 8-9 นาทีไม่เกินนั้นให้ดูกันอีกรอบ นะครับจะซูมให้ดูกันอีกหนึ่งรอบนะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเสียงอาจจะโดนรบกวนจากเสียงรถหน่อยไม่เป็นไรนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเจอแบบนี้วาง นะครับวางแล้วก็วิ่ง นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ย้ำง่ายๆก็คือ ความละเอียดมันต้องมีเยอะกว่านี้ นะครับเพราะว่าในปี 2563 เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ย มันดีนะครับมันดีแล้วทีนี้การจัดทำเหรียญเนี่ยมันต้องสวยงามกว่านี้นะครับมันต้องสวยงามกว่านี้ไม่ใช่ว่าอิเหลือขะแบบนี้นะครับเจอแบบนี้ขอให้เพื่อนๆนะครับวิ่ง นะครับวิ่งนะครับแหล่งที่มาจากเหรียญ ที่ไปซื้อเก๊มาเนี่ยเพื่อนๆรู้จักกันดีนะครับแต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเขาก็ยังขายได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมหนึ่งคน นะครับที่จะช่วยป้องกันเงินเพื่อนๆนะครับไม่มีวัตถุประสงค์และเจตนาเป็นอย่างอื่น นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ช่องพ่อเบิ้ลด้วย เจอกันคลิปหน้าเป็น หลวงพ่อรวยอีกเหมือนเดิมแต่จะเป็นแบบเนื้อเงิน นะครับเนื้อเงินและมีตัวอย่างเหรียญบวมให้เพื่อนๆได้รับชมกันนี่จะเป็น2รุ่นนี้เราจะมารีวิวกัน นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ